Grade four, welcome to see you again. And today we are going to study about My Monster. My Monster. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน สัปดาห์นี้เจอกับครูมีนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันที่เนื้อหาเรื่อง My Monster นะคะ My Monster ในที่นี้ก็แปลว่าสัตว์ประหลาดของฉันนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายของเราใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับร่างกายของสัตว์ประหลาดค่ะ ว่ามีส่วนประกอบในร่างกายต่างๆเนี่ยแตกต่างจากเราอย่างไร อย่างสมมุติเรามีมือสองมือมีแขนสองแขนใช่ไหมคะ แต่สัตว์ประหลาดเนี่ยสามารถมีได้มากกว่านั้น วันนี้เราก็เลยจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันค่ะ เราไปดูกันที่หัวข้อแรกก่อนนะคะ ว่าสัตว์ประหลาดมีร่างกายอย่างไรนะคะ มาดูที่ส่วนแรกค่ะก็คือ body color body color ก็คือสีของร่างกายนั่นเองนะคะ สัตว์ประหลาดสามารถมีสีได้คล้ายกับมนุษย์เลยค่ะ มนุษย์ของเราก็มีสีผิวที่แตกต่างกันถูกไหมคะ แต่ทีนี้สัตว์ประหลาดมีสีสันได้มากกว่านั้นนะคะ เรามาดูกันที่ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่หนึ่งมีสีเหลืองเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะพูดว่า yellow body yellow body ก็คือร่างกายสีเหลืองนั่นเองค่ะ ตัวที่สองมีร่างกายสีแดง เราก็จะพูดว่า red body red body ก็คือร่างกายสีแดง body ก็แปลว่าร่างกาย red แปลว่าสีแดงนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวที่สามนะคะ มีร่างกายสีเขียว เราจะพูดว่า green body green body แต่สีนอกเหนือจากนั้นก็สามารถพูดได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ครูเมนยกตัวอย่างมาให้แค่สามสีเนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะพูดเป็นประโยคว่ามันมีสีเหลือง เราจะพูดว่า it has got yellow body it has got yellow body ก็คือมันมีร่างกายสีเหลือง ถ้าเราจะบอกว่ามันมีร่างกายสีเขียว เราก็จะพูดว่า it got green body it has got green body ก็คือมันมีร่างกายสีเขียวนั่นเองค่ะคำว่า it has got แปลว่ามันมี แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่มันมีว่ามันมีอะไรนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะก็คือเป็นส่วน head head ก็คือส่วนหัวนั่นเองค่ะสัตว์ประหลาดสามารถมีหัวได้มากกว่าหนึ่งหัวถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่ามันมีหัวเดียวก็คือ one head แต่ถ้ามันมีสองหัวก็คือ two head two heads นั่นเองนะคะ ถ้าจะบอกว่ามันมีสองหัวเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า it has got two heads it has got two heads ก็คือมันมีสองหัวนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ eyes eye ก็คือตานะคะสัตว์ประหลาดสามารถมีตาได้มากกว่าสองตา หรือมีน้อยกว่าสองตาก็ยังได้เลย ตัวแรกก็คือมี one eye one eye ตัวที่สองค่ะ two eyes และตัวที่สามนะคะก็คือ three eyes three eyes หรืออาจจะมีได้มากกว่านั้น บางตัวมีห้าตาก็ five eyes บางตัวมีหกตาก็สามารถเป็น six eyes ก็คือใส่จำนวนเข้าไปได้เลย ถ้าเราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่ามันมีตาสามตา เราก็จะพูดว่า it has got three eyes it has got three eyes ก็คือมันมีตาสามตา it has got ก็คือมันมี มีอะไรเราก็บอกไปนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ nose nose ก็คือจมูกนั่นเองค่ะสัตว์ประหลาดตัวนี้มีจมูกกี่จมูก มันก็คือ one nose มันมีหนึ่งจมูกนะคะ เราก็จะพูดว่า it has got one nose ก็คือมันมีหนึ่งจมูกนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ear ear ก็คือหูนั่นเองค่ะ สัตว์ประหลาดมีหูกี่หู เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรก มันมีหูสองหู เราก็จะบอกว่า it has got ears it has got two ears ก็คือมันมีหูสองหู ตัวที่สองค่ะ พิเศษมากเลยก็คือมีสี่หูนั่นเองนะคะ เราก็จะพูดเป็นประโยคว่า it has got four ears it has got four ears ก็คือมันมีหูสี่หูนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือแขนค่ะ arm arm ก็คือแขน สัตว์ประหลาดของเราตัวที่หนึ่งค่ะ มีสองแขน เราจะพูดเป็นประโยคว่า it has got two arms it has got two arms ก็คือมันมีแขนสองแขนค่ะ ตัวที่สองนะคะ มันมีทั้งหมดสี่แขน เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า it has got four arms it has got four arms ก็คือมันมีแขนสี่แขนนั่นเองค่ะ four arms ส่วนสุดท้ายของร่างกายสัตว์ประหลาดของเรานะคะ ก็คือ leg ขานั่นเองค่ะ ขาของสัตว์ประหลาดตัวที่หนึ่งนะคะ มันมีอยู่สองขา เราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า it has got two legs it has got two legs ก็คือมันมีขาสองขาค่ะ ตัวต่อมานะคะ มีสามขา จะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า it has got three legs it has got three legs ก็คือมันมีขาสามขาค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ four legs ก็คือมันมีขาสี่ขา เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า it has got four legs it has got four legs ก็คือมันมีขาสี่ขาค่ะ เอาละค่ะ ก็หมดไปแล้วสำหรับร่างกายหรือส่วนต่างๆของร่างกายของสัตว์ประหลาดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่เนื้อหาของงานของเรากันนะคะ ว่าเราจะทำการบ้านของเราอย่างไรนะคะ ในนี้จะเป็นตัวอย่างของครูมีนนะคะครูมีนจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนในส่วนที่เราจะต้องทำการบ้านมาส่งครูมีนนะ หัวข้อของเราก็คือ My ลักษณะของ monster เราแล้วว่ามันมีลักษณะอย่างไร ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า this is my monster นี่คือ monster ของฉัน The monster has got pink body. Pink body pink คือสีชมพู body คือร่างกายก็คือมันมีร่างกายสีชมพู It has got one eyes มันมีตาหนึ่งดวง It has got six teeth ก็คือ teeth ก็คือฟันนะคะ มันมีฟันอยู่หกซี่ It has got two ears มันมีหูสองหู It has got four arms มันมีแขนสี่แขน และอันสุดท้ายค่ะ It has got three legs มันมีขาสามขา มาดู monster ของคุณมีนว่ามันจะมีลักษณะอย่างไร นี่ก็คือ monster ที่มีลักษณะที่ตรงตามที่บรรยายนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของเด็กๆกันบ้างว่าการบ้านของเด็กๆจะต้องทำอย่างไร การบ้านของเด็กๆนะคะ จะต้องทำลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูมีนจะให้นักเรียนนะคะ เขียนหมดเนี่ยลงในสมุด หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ตีกรอบแล้วก็วาดรูปสัตว์ประหลาดที่ตรงตามคำบรรยายตรงนี้นะคะ โดยที่เขาบอกว่า the monster has got yellow body ก็คือมันมีร่างกายสีเหลืองใช่ไหมคะ It has got three eyes ก็คือมันมีสามตา It has got one nose ก็คือมันมีหนึ่งจมูก It has got four ears ก็คือมีหูสี่หู It has got six arms ก็คือมีแขนอยู่หกแขน และสุดท้ายเลยก็คือ It has got three legs ก็คือมันมีขาสามขา นักเรียนสามารถวาดออกมาได้ตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะ คนที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งงานมาให้ครูมีนดูทางไลน์ได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเนื้อหาของเราในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you again next week สวัสดีค่ะ